นักเรียนไปดูคำว่าสินค้า
ครับนักเรียนครับ วันนี้การบ้านมีอะไรบ้างครับนักเรียน
ค้าคืออะไร สินค้าเนี่ยหมาย
นะฮะการบ้าน
คณิตค่ะ
ของ
มีอะไรบ้างลูก
คณิตค่ะ
ค่ะ
มีคณิตนะครับ มีอะไรอยากเรียนไหมลูกวันนี้ คณิตกับอะไรวันนี้ศิลปะนิดๆนะ
ใช่
ค่ะ
มีศิลปะที่เป็น แผนภาพนะครับ
เสร็จแล้ว
โอเคครับเสร็จแล้วก็ ทำคณิตในเรื่องของคณิต เดี๋ยว โจทย์ใครไม่ทันมั่งมีไหมโจทย์ของคณิตเมื่อเช้านี้มีเปล่า ทันหมดใช่ไหม
เนี่ย
โอเคนะครับ
ทำยังไง
ดังนั้นนักเรียนก็ลงมือทำไปเรื่อยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวคุณครูก็
งงเลย
นะครับยังอยู่ตรงนี้แหละครับนะ ประมาณสัก บ่าย 2:40นะฮะ นักเรียนก็ลงมือทำมาเลยนะครับ
ชูปีชู
ครูคะ
ขา
ที่ครูบอกว่าเป็นแผนภาพไอ้ที่ปัญหาอะไรนะคะมันเขียนว่าอะไร
อะไรลูก
ปัญหาของภาพอะไรนะคะอะไร
อ๋อโจทย์เหรอโจทย์ของศิลปะใช่ไหม
แป๊บนะเดี๋ยวดูให้
โอเคโจทย์ของศิลปะยังอยู่ ปัญหาของภาพเกิดจากสิ่งใด เดี๋ยวคุณครูขึ้นจอให้เดี๋ยวครูขึ้นจอให้แป๊บหนึ่งยังอยู่ลูกครูยังไม่ได้ลบไป นะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับปัญหาของภาพเกิดจากสิ่งใด สามารถออกแบบเองได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องลอกแบบของครูนะครับสามารถจะทำเป็น รูปต่างๆตามจินตนาการของนักเรียนได้นะครับนะ ทำเลยครับ คุณแฟรงค์นี่ถึงเวลาปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับนะไม่รู้ว่าเสร็จงานหรือเปล่า นะครับได้เวลาเหมือนกับ นะ พอถึงปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ งานก็น่าจะไม่ทัน ทุกครั้งเลย
ไม่จบ
นะฮะ ถ้าใครเสร็จแล้วก็สามารถที่ นะครับจะไปพักผ่อนได้เลยนะครับนะขอให้เสร็จก่อนนะครับนะ ขอให้เสร็จก่อนนะอย่าเพิ่งหนีออกจากกันไปนะครับ แล้วในเรื่องของใบงานอะไรต่างๆคลิปวิดีโอ นะฮะก็สามารถทยอยส่งมาได้เรื่อยๆนะครับนะทยอยส่งมาได้เรื่อยๆเพราะว่า เดี๋ยวคุณครูจะ ส่งต่อให้กับ คุณครูผู้สอนอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับนะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ก็ทำไปเลยลูกทำมาระบายสีตกแต่ง อยากให้คุณครูดูตรงไหนนะมาโชว์ดิไหนโชว์ดิ นั่นแหละแล้วก็ระบายสีดิลูกระบายสี ให้สวยงาม ไหนไหน ปวลิสาเสร็จมาดูหน่อย เสร็จปะ ยังไม่ทำ เอา
กำลังระบายสี
ยังไม่เสร็จโอเค
ไม่เสร็จค่ะ
ใส่ลุงอ่ะ ไหนขอดูใส่ลุง
หนูเสร็จแล้วค่ะ แต่หนูขอนั่งอยู่เป็นเพื่อนครูก่อน ยังไม่อยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอดูงานเอาดูงานมาดูหน่อย
พูด ฉันพูด
โอเคค่ะ
เอาดู โอเคค่ะ
ฉันพูดจริงๆ
เดี๋ยวจะแนะนำให้ นะอ๋อทำมาสวยใช่ไหมโอเคโอเคเอาเตรียมตกแต่งรอบด้านลูก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะนั่งว่างๆทำรอบด้านไปไหนบวลิสาไหนดูแบบสิ ไหนดูแบบหนู อันนี้ก็น่ารักโอเคโอเคระบายสีให้เยอะๆหน่อยลูก
ปิมก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวสุขุมดีเด็กคนนี้
โอเคนะ ไหนใครจะให้ดูอีก
ไม่ชงชาง
ชยานันท์ออกแล้วเหรอลูกอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ไหนดูซิ เสร็จยังลูก
ยังไม่เสร็จค่ะ
ไหนดูวาดเป็นไงไหนขอดูหน่อย
ได้แค่นี้
สวยๆสิลูกวาดเป็นการ์ตูนก็ได้ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อยเรียบร้อยคนนี้เรียบร้อย ฟอนต์น่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ไหนดูให้ครูดูหน่อยลูกไหนวาดเป็นไง
ไหนของฟ้อนลูก
ฟอนต์มองไม่เห็นใกล้ไหมลูกใกล้ไหมไกลๆหน่อยค่ะ
ออกไกลนิดนึงลูก
อ๋อฟอนต์ยังไม่ได้ฟอนต์เขียนตัวหนังสือก่อนโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
แล้วหนูค่อยวาดที่หลังได้โอเคไม่เป็นไรลูก
พลอยอะพลอย
น้องพลอย น้องพลอยหลับยังลูก
อย่างละคนนี้ ชัด
ไหนน้องพลอยครูดูหน่อยลูก
ดี โอ้โหเขียนดีแยะเลยเก่งมากลูก
น่ารักเห็นไหมน่ารักโอเคลูกโอเคระบายสีสวยๆนะคะ
โอ้ ไอ้ติ๊ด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 
ค่ะ
ไหนใครหนีติดอ่ะติดแท็ก
ติ๊ดติ๊ดติ๊ดชึ่ง ติ๊ดชึ่ง
ติดแท็ก
ทั้งติ๊ดทั้งแตกเลยเปิดเลย
ไหนขอดูงานหน่อยลูกขอดูงานหน่อย
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
จูด
นภักนภักเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ไหนนภักวาดอะไรให้ครูดูหน่อยลูก
ไหนดูสิ
นภักวาดรูปแบบไหนลูกไหนให้ครูดูดิลูก
ไหนโฟกัส
รูปหัวใจ โอเคค่ะ
เข้าใจเข้าใจเก่งมากเลย
โอเคลูกโอเคครู ให้แม่สอนให้แม่สอน
เก่งเก่งเก่ง
นโม
นะโม
นโมหนีไปยังลูก
โม
นโมยังอยู่เปล่า หรือไปแล้ว
ยังอยู่ครับ
ไหนขอให้ครูดูลูก
ขอดูหน่อยลูก
ไหนขอดูผลงาน
แป๊บนึงนะครับ
ได้ลูกได้ อัศยุทธรีบหนีเลยนะอัศยุทธไปแนบเลยนะครับเมื่อกี้นี้ยังอยู่เลย
แฮร์รี่อะแฮร์รี่
แพรรี่สู่แพรรี่เว้ยลืมแพรรี่อ่ะขอดูแพรรี่หน่อย
เออ อานนท์อานนท์
แพรรี่อยู่วะลูก
แฮร์รี่
แพรรี่หลับไปแล้ว
วันสองวันนี้ไม่เคย
นะแพรรี่ลูก
เลย
หลับไปแล้วแน่ๆเลย นะครับโกโก้ใครในโกโก้เนี่ยใครเอ่ย
นายเจษฎา
อ้าวเจษดา กฤษดาโตสิงห์ใช่เปล่า ใช่เปล่าน้องนายน้องนายเปิดกล้องนี่ ไม่ได้เห็นหน้านานเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้เดี๋ยวนี้
หายไปเลยไหนไหนเปิดกล้องให้ครูดูหน้าหน่อยดิเร็ว
เบื่อแล้วขี้เกียจเรียนเหรอนาย
อ้วนยังไม่รู้เนี่ยเราขอดูหน่อย ขอดูผลงาน ชิ้นโบแดงหน่อยเร็ว ไม่เป็นไรไม่ใส่เสื้อไม่เป็นไรขอดูแป๊บนึง ขอดูงานขอดูงาน
งานยังไม่เสร็จครับ
ไม่ใช่เปิดกล้องนี่ลูกหนูเปิดกล้องเปิดกล้องนี่ ไม่เป็นไรโอเคนะครับนะให้เวลานักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับนะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะอยู่กับใครนะอยู่กับใครลูก อยู่คนเดียวหรืออยู่กับแม่
คนเดียวครับ
โอเคขยันระวังระวังนะลูกอยู่คนเดียวนะครับเรื่องฟืนเรื่องไฟ นะ